ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคท และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนมาดูสิ่งที่อัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะ prop ทั้งหลายนะคะ ที่อัปเดตใหม่ในเมือง Brookhaven RP นั่นเองค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะก็จบปีใหม่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นบุ๊กเนี่ยเขาจะเอาไอ้พวกสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ต่างๆออกไปแล้วนะคะ ก็มีสิ่งที่อัปเดตใหม่มาแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ไม่ใช่ของใหญ่หลวงอะไรมากนะคะ แต่ว่าจะเน้นไปทาง prop ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะเหมือนจะมีเรือยอชต์อัปเดตใหม่มาอันนึงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามันคืออะไรนั่นเองค่ะอันนั้นเหมือนน้องออมเลย <laughs> และก็วันนี้นะคะ FC นะคะที่ร่วมมาอัดคลิปกับพี่ริต้านะคะ ก็คือน้องที่จอยทันเนี่ยดวงดีมากๆเลยนะคะ มีน้องคูรีนะคะ น้องอันดา น้องเบล น้องกิกินะคะ ยี่หวา ยี่หวาอีกนะคะ แล้วก็น้องบีมนะคะ น้องพีเซนนะคะ น้องออมชิ น้องเจ้าเจ้านะคะ น้องไมมินนะคะ โทมัส จีจี้เกรซนะคะอาลินชาไทยเกวลินตอง แล้วก็น้องใจนั่นเองนะคะ และที่เห็นซ้ายสุดนี่คิดว่าจะเป็นน้องออมคิดว่าใช่ไหม ใช่ น้องออมจริงด้วยจำได้นะคะ แล้วที่เห็นน้องๆนะคะจอยทันกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้องเข้ากลุ่มครอบครัวอีแคนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าเนี่ยอย่าลืมไปเข้านะคะ ที่ IG พี่ริต้านะคะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะ น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซอร์วิวอัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ ก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆใส่อยู่เนี่ยนะคะ มี6สีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูการอัปเดตใหม่ครั้งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป ดูซิมีอะไรอัปเดตใหม่บ้าง เดี๋ยวพี่โทมัสนะคะ วันนี้พี่โทมัสเขาจะนำนะคะ ไปบ้านกันค่ะ โอเค แปลว่าพร้อมนี่น่าจะเกี่ยวกับบ้านแน่เลย แต่ว่าไปบ้านหลังไหนกันดีคะกังดีฮะ ไป ดื้ออ้าวอยากจะนั่งชิลแต่นั่งไม่ทันค่ะ โอ้ my god โอ้ my god my god นั่งรถเข็นให้ทันก็บุญแล้วนะคะ ตอนนี้น้องๆสร้างรถเข็นกันด้วยนะคะอ้าวอาลินเข้าทันอาลินหูเด็กๆนอนดึกกันเหมือนกันนะคะ แอบสารภาพว่าที่พี่ริต้าคลิปอยู่ตอนนี้คือ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่นอนค่ะ แล้วตอนหน้าจะนอนไหมคะน่ากลัวมากพี่ริต้าค่ะ ว่าไงคะ พี่ริต้าคลิปวันเสาร์นะคะ ก็คือวันเมื่อวานนะคะ แล้วก็ลงวันอาทิตย์ก็คือวันนี้นั่นเอง3 2 1พี่ริต้านั่งรถเข็นหนูด้วยอ่ะฮ่าน้องอลินเป็นสีเป็นศักดิ์เป็นเลิกเป็นชัยนะคะ นี่น้องอลินใส่เสื้อสีส้มนะคะ ใส่หมวกสีเหลืองแล้วน่ารักมาก เป็นเอกลักษณ์ของน้องอลินนะคะ เวลาน้องเนี่ยใส่ชุดอะไรที่เป็นเอกลักษณ์แล้วพยายามอย่าเปลี่ยนบ่อยนะคะ ไม่งั้นพี่ริต้าจะจำน้องไม่ได้นะคะ ถ้าอยากให้พี่ริต้าจำได้เนี่ยน้องจะต้องคงเอกลักษณ์ของตัวเองไว้นั่นเองนะคะนั่งชิลอยู่ไหน รถเข็น present มาแล้ว present ไหนเอา present ทำไมนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะซิ่งเลยไปได้เลยค่ะคือ present เขาบอกว่าเขาเมื่อยนะคะก็เลยจะนั่งยองๆอยู่ตรงนั้นเราจะไปบ้านไหนกันเนี่ยหรือว่าเอ๊ะเหมือนหรือน้องจะให้ไปท่าเรือหรือเปล่าน้องจะพาไปดูเรือเลยอย่างแรกหรือเปล่าใช่แน่ๆเลยค่ะไปค่ะต่างคนต่างเดินนะคะทุกคนมีแขนมีขาน้องบอกเดินไปเองนะคะเฮ้ยนี่มีคนสร้างเรือยอชต์แล้วแน่ๆเลยทำไมเรือลำนี้นี่เหมือนกับตรงนั้นเลยอะตรงทะเลอะใช่ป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 ะอันนี้นะคะมีการสร้างบ้านเล็กน้อยนะคะรู้สึกว่าจะมีเรืออัปเดตใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูซิอาลวงกูซีนเดี๋ยวนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยอันนี้คือเรืออัปเดตใหม่แน่ๆเดี๋ยวเราจะเดินไปตาม step นะคะอันนี้น้องเขาสร้างบ้านก่อนเหรอผมไม่มีบ้านอัปเดตใหม่หรอใช่ไหมนี่คืออันนี้คือบ้านเก่าใช่ไหมคะแต่ว่าน้องน่าจะพาไปดูพ็อปในบ้านปะตามนะคะตามไปอันนี้เป็นของจัดฉากในบ้านมั้งคะ จะมี prop ในบ้านใหม่นะคะเป็นของจัดฉากในบ้านเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างมันจะมีเห็นเขียนอยู่ว่าจะเป็น prop in house อะไรพวกนี้ค่ะเดี๋ยวนะที่แบบจะเป็น prop อะใช่ค่ะเป็น 10 additional props นะคะ available for house properties นะคะก็คือเป็น prop 10 อันนะคะอัปเดตในบ้านนะคะเป็น prop ไว้ตกแต่งอ๋อเฟอร์นิเจอร์ เป็น prop 10 ชิ้นนะคะสำหรับเป็นเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนี่ซึ่งก็จะสามารถนั่งได้อะไรได้ โหเราน่ามาทำแบบแข่งตกแต่งแบบบ้านแบบบ้านเปล่าอ่ะจริงเนาะทุกคนเนาะน่ามาทำแบบแข่งตกแต่งบ้านเปล่ามากแล้วให้น้องแบบสร้างเฟอร์นิเจอร์เองอะไรเงี้ยอุ้ยน่าสนใจอย่างนี้ต้องทำบ้านในฝันแล้วจริงดูสดสดสระน้ำดีกว่าคืออะไรสามารถสร้างสระน้ำได้เหรอคะ <laughs> อะไรคือดูสดสด first one is armchair ไหนคะ armchair อ๋อนี่นะคะอันนี้คือเก้าอี้นะคะอัปเดตใหม่ armchair or chair ก็คือเก้าอี้นั่นเองอันแรกก็คือเก้าอี้นะคะเป็น prop นะคะพอไปใช้ในบ้านนะคะอัปเดตใหม่อย่าวางพี่จะวางคนเดียว <laughs> โทมักนะคะโทมักชอบกินไก่นะคะชอบกินไก่อ่ะเดี๋ยวพี่ริต้าวางให้ดูแล้วกันนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ดูใจเย็นเด็กๆใจเย็นลูกเด็กๆใจเย็นนะเด็กๆใจเย็นนะคะเดี๋ยวโดนพี่โทมัสกินหัวนะ อันนี้นะคะน่าจะเป็น prop ใหม่โอ้เกิดอะไรขึ้นบ้านหายแล้วบอกเอาบ้านหลังใหม่ดีกว่าโอเคค่ะได้หลังใหม่เราก็พร้อมที่จะไปอ๋อตรงนี้เป็นโรงแรมนะคะน้องเอาบ้านหลังนี้เพราะว่ามันน่าจะมีอาณาเขตเยอะแหละอาณาเขตหน้าบ้านใช่ปะคิดว่านี่ไงเก้าอี้นะคะ armchair บอกพี่ริต้าหยุดค่ะหนูจะวางคนเดียวโอเคอันนี้ค่ะอันนี้คือเก้าอี้นะคะไว้นั่งอันแรกคือเก้าอี้ไม้นะคะอันที่สองคือเก้าอี้อะไรอะงงมากนั่นสิอันนี้คือเก้าอี้อะไรอะเก้าอี้เด็กเหรออันแรกคือเก้าอี้ไม้อันที่สองคือเก้าอี้เด็กอันที่สามคือเก้าอี้แบบเก้าอี้ใหญ่ <laughs> งงว่ายี่หวาบอกออกแล้วนะคะฝันดีน่ารักพี่ริต้าจุ๊บๆค่ะเก้าอี้ที่มีที่รองแขนอ๋อ แล้วก็มีเป็นเก้าอี้ขาวนะคะแล้วก็มีเก้าอี้โซฟาโอ้มีหลายเก้าอี้ก็คือพออันแรกเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8อ๋อ พออันแรกเนี่ยอุดมไปด้วยเก้าอี้นะคะที่เยอะแยะเต็มไปหมด1 2 3 4 5 5โอ้มีเก้าอี้แบบนี้ด้วยน่ารักมาก8มีทั้งหมด7อัน มีเก้าอี้นะคะอุดมไปด้วยเก้าอี้ทั้งหลายแหละแล้วบอกวุ่นวายจังค่ะจริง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 มาก จริงมาก วุ่นวายมากเลยค่ะทุกคน รอนหยุดไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรพี่จะวางคนเดียวครับนี่แหละค่ะความวุ่นวายบนโลกใบนี้ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆวางไปได้เลยค่ะชิวๆพี่ริต้าชิวๆนะคะเอาเป็นว่า1 2 3 4 5 6แล้วก็7นะคะมีทั้งหมดโอ้เก้าอี้ทั้งหมด7แบบนั่นเอง ก็จะมีเก้าอี้ไม้เฉยๆนะคะแล้วก็มีเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้อ้าวไว้ตรงนี้ก็ได้เป็นเก้าอี้เฉยๆนะคะแล้วก็มีเก้าอี้เล็กนะคะเก้าอี้มีที่วางแขนเก้าอี้ขาวนะคะเก้าอี้ผ้าเก้าอี้เขาเรียกอะไรเก้าอี้นอนนะคะเอาเก้าอี้ไว้นอนได้แล้วก็เป็นเก้าอี้นั่งแบบนั่งตูดบานนะคะแล้วก็มีเก้าอี้โซฟาใหญ่นั่นเองโอเคโซฟาโซใจนะคะโซฟาโซใจโอเคอันนี้ก็คือพ็อปเก้าอี้โซฟา7อันนะคะที่อัปเดตใหม่ต่อไปตู้ค่ะต่อไปตู้อ่ะต่อไปตู้เป็นไงฮะโทมัสตู้เป็นไงฮะนี่ตู้ก็คืออันนี้นี่ไงนี่ไงเนี่ยตู้ก็จะเป็นมีตู้หลากหลายชนิดนะคะเหมือนกันน่าจะพี่ลิต้าว่าถ้าให้เดานะมันเข้าคู่กับเก้าอี้แน่ๆเลยเนี่ยมีเก้าอี้เอ้ย มีตู้สีน้ำเงิน1อัน2เป็นสีน้ำตาล3เป็นตู้ขาว4เป็นตู้น้ำเงินหรือมันมีแค่นี้อ๋อมันก็มีแค่นี้นี่ตู้ไม่ได้มีเยอะนะคะมันคือลิ้นชักแหละมีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราเอาสีขาวไปหลักก่อน1 2 3 4 5มีตู้แค่5ใบ อุ๊ยชอบตู้นี้อุ๊ยสวยอ่ะอันเมื่อกี้พวกหนู <laughs> พร้อมเยอะมากค่ะวุ่นวายมาก นั่นแหละค่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นเซตเก้าอี้บวกโต๊ะนะคะ <laughs> พี่ลิต้าวันนี้อัด2คลิปเหรอคะคิดว่านะคะถ้าเกิดทันโอเคพี่ลิต้ารีวิวต่อนะอันนี้คือโต๊ะพร้อมเก้าอี้นะคะเป็นเซตนะคะอันนี้คือโต๊ะไม้ก่อนโต๊ะไม้อันนี้เป็นโต๊ะดินเนอร์2คนนะคะโต๊ะไว้สำหรับดินเนอร์2คนแล้วก็มีอันนี้เป็นโต๊ะแบบ modern 4คนค่ะ มาเป็นเซตเลยอันนี้คือเอาไว้ใช้สำหรับบ้านจริงๆแล้วก็เป็นโต๊ะว่าอะไรโอ้ยมีโต๊ะผ้าใบด้วยค่ะทุกคนไว้แบบใช้ในทะเลได้เลยแล้วก็โต๊ะไม้เหมือนเดิมโอเคก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แหละเขาก็เน้นหลักๆเป็นอัปเดตเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะคะทั้งหมดกี่อัน3 prop ไม่หมดคือมี prop อัปเดตทั้งหมดอะค่ะ38อัน prop ที่อยู่ในนี้ทั้งหมดที่อัปเดตคือ38อันแล้วก็แบ่งเป็น prop ที่ใช้ในบ้านเนี่ย10อันนะคะแล้วก็5 prop available on map คืออะไรอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็นะก็งงเหมือนกันทุกคนในพี่ริต้าวาง prop คนเดียวนะคะต่อไปเตียงค่ะโอเคค่ะต่อไปเตียงนี่นะคะต่อไปเตียงอันนี้คือเตียงนะคะเตียงหนึ่ง <laughs> นอนกันใหญ่เด็กๆก้วงนอนเหรอคะเตียง2นะคะอันนี้เป็นเตียงพยาบาลนะคะเตียงโอ้เตียง3นะคะอันนี้เป็นเตียงไว้ผ่าตัดนั่นเองแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยนั่นสิอันนี้คืออะไรอ๋อแล้วก็เป็นเตียงธรรมดาโอเคก็มีเตียงไม่กี่แบบมากนะคะแต่ว่ามันก็คือเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งโอเคต่อไปนะคะต่อไปตอนนี้วุ่นวายเหมือนตายวันแรกมากต่อไป อันนี้จะเป็นเครื่องออกกำลังกายค่ะ นี่ อันนี้คือที่ลุกนั่งเหรอ ที่ sit up นะคะ sit up แล้วก็ดัมเบล โอ้ โอ้ ดัมเบล แล้วก็อะไรอ่ะ โอ้ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ลูกบาส เราสามารถสร้างการเล่นบาสตรงนี้ได้เลยนะคะ เจ๋งมาก มี 1 2 3 นะคะ มี 3 อันนะคะ เครื่องออกกำลังกาย ต่อไปนะคะ โอ้โห เครื่องออกกำลังกายเสร็จแล้วฮะ ต่อไป อันนี้คืออะไร โคมไฟค่ะทุกคน หลากสีมากนะคะ มีสีเหลือง สีเขียวนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีชมพู สีแดงนะคะ สีส้มนั่นเอง โอ้ my god ความวุ่นวายนี่ โอเค เรามาฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็มีโคมไฟธรรมดานะคะ ในบ้าน แล้วก็โคมไฟสีขาวสลัวๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหลอดไฟนะคะ เป็นหลอดไฟแบบเขาเรียกอะไร หลอดไฟตามทางเลยนะคะ แบบบนถนนหลวงอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ กดต่อไม่ได้ แล้วก็เป็นหลอดไฟสีเหมือนเดิม โอเค หลอดไฟมีแค่ประมาณ 3-4 อันนะคะ ต่อไปนี่มาดูสิ่งที่น่าสนใจอันนี้ โต๊ะคอมค่ะ ต่อไปโต๊ะคอม อันนี้คืออะไรเนี่ย งงมาก น่าสิ อันนี้คืออะไรอ่ะ ป้ายเหรอ หรืออะไร เอ้ย มันใหญ่ขึ้นด้วย มีการใหญ่ขึ้นด้วย เป็นที่กั้นนะคะ แล้วก็นี่มาเป็น โอ้โหไว้ cast เกมอย่างนี้เลยนะคะ คือรู้เลยว่าคนที่สร้างแบบเนี่ยเขามีอัดอีกไหมคะ โอ้ มีค่ะ มีค่ะ คนที่สร้างแบบนี้เขาสร้างมาเพื่อพี่ริต้าจริงๆเลยนะคะ นี่เขารู้ใจพี่ริต้ามากเลยค่ะว่าเราเป็นเด็กติดเกมแค่ไหน ไว้เราต้องมาทำคอนเทนต์นะคะ แข่งเล่นเกม 24 ชั่วโมงอะให้ FC มานั่งสุมหัวเล่นเกมกัน เพราะเรามีโต๊ะให้เล่นเกมแล้วนั่นเองโต๊ะ cast เกมนะคะแล้วก็มีโต๊ะคอมธรรมดาด้วยก็มี โอเค แต่อันเนี้ยไม่รู้จริงๆว่าคืออะไรอะ่ะ มันคือจออะไรก็ไม่รู้นะคะ เปิดได้ปะเนี่ย งงมาก แล้วก็พี่ริต้าเปลี่ยนดูค่ะ พี่ริต้าหาย พี่ริต้าอยู่นี่ค่ะ อ่ะ ต่อไป ต่อไป อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ ขีปนาวุธ อันนี้โต๊ะแบบในบ้าน อ๋อ โต๊ะเหรอ อันนั้นคือโต๊ะเหรอ งงมาก อันนี้คือขีปนาวุธนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ เลื่อนได้ไหมเอ้ย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ งงเหมือนกันค่ะ อันนี้คืออะไร ป้อมยิง อ๋อ น้องบอกว่าป้อมยิงนะคะ ป้อมยิง มี2อันค่ะ เหมือนมีแค่2อัน เปลี่ยนได้แค่2อันค่ะ นี่แหละ เปลี่ยนได้แค่2อัน โอเค ไม่เป็นไร โอเคค่ะ prop มีประมาณนี้ค่ะ รีวิว prop หมดแล้วค่ะ ตอนนี้ prop วุ่นวายเหมือนตายวันแรกของจริงค่ะ ใช่ค่ะ รีวิว prop เสร็จแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ริต้าพาไปดูเรือแล้วกันมา ทุกคนมาดูเรือค่ะ อ่ะ เพราะว่ามีเรือยอชต์นะคะ อัปเดตใหม่ทุกคนมาดูเรือ My Sugar Daddy <laughs> ทำไมเราต้องมาดูเรือตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวพี่ริต้าจะสร้างเรือให้นะคะ นี่ อันนี้นะคะคือเรือยอชต์อัปเดตใหม่ อ้าว แต่พี่ริต้าขึ้นไม่ได้ นั้นพี่ริต้าต้องลบทิ้งสินะ นี่ วางตรงนี้เลย อันนี้นะคะคือเรือยอชต์อัปเดตใหม่กำลังไปนะครับ คอปเตอร์เพิ่งเข้าได้ นี่ อันนี้คือเรือยอชต์อัปเดตใหม่ ซึ่ง อันนี้นะคะมันไม่ได้ฟรีนะทุกคนมันจะอยู่ในเขาเรียกอะไรอะในแพ็กเกจเรือนะคะใครที่ซื้อแพ็คเรือที่แบบประมาณ100หรือ200โลก็จะได้ไปซึ่งข้างในเนี่ยเหมือนกับเรือตรงทะเลเลยค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะข้างในเหมือนกันเลยเหมือนเรือที่อยู่ในทะเลเลยเขาแค่เปลี่ยนให้เราแบบสามารถสร้างแล้วก็แบบสามารถขับไปไหนก็ได้เพราะว่าอันนั้นมันขับไม่ได้ใช่ปะแต่ว่าอันนี้ขับได้ก็จะเป็นเรือยอชต์ค่ะหายไปไหนกันหมดได้มีเรือยอชต์แล้วอ่ะเย่ใช่จริงตอนนี้เราได้มีเรือยอชต์เป็นของตัวเองแล้วแล้วก็สามารถขับได้ด้วยซึ่งขับตรงไหนเอ่ยนั่นสิหรือขับไม่ได้ขับไม่ได้เหรอคะงงมากเอ้ยมันน่าจะขับได้ปะทุกคนนั่นสิน้องบอกขับได้ค่ะขับตรงไหนอะหรือมีคนแย่งขับอยู่เหรออ๋อห้องควบคุมตรงนู้นห้องควบคุมห้องควบคุมแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ยหรือว่ามันขับได้ตั้งแต่เรือลำนู้นแล้วแต่เราไม่ได้ขับหรือเปล่าอ๋อขับได้ขอขับหน่อยขอขับหน่อยขอขับขอขับโอเคมา ไปเราไปแง้นๆแล้วแบบแว้นๆกันบอกได้เลยว่าพี่ริต้าไม่ทำให้น้องๆผิดหวังแน่นอนรีบขึ้นมาค่ะรีบขึ้นมานี่ฮะเทอร์โบนะฮะ3เลยมาขึ้นมาฮะระวังหล่นนะฮะทุกคนกอดดีๆนะ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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 นั่งนะคะนั่งให้ติดนะคะไม่งั้นน้องจะไม่โอ้น้องร่วงแล้วฮะนี่พี่ริต้าความเร็ว200แต่แบบ อืดมากงงมากเลยน้องบอกลงวันไหนคะลงพรุ่งนี้ค่ะ โอ้โหมีคนร่วงกันไปแล้วนะคะบอกเลยว่าให้เกาะดีๆนะคะเราเรือเราเริ่มแล่นแล้วนะคะนี่ เอาชีวิตรอดนะคะเอาชีวิตรอดบนเรือนะคะกลับมาอีกแล้ว EP ที่ร้านนะคะที่ร่วงกันเพียบเลยไงบอกแล้วว่าให้เกาะดีๆนะคะบินแล้วค่ะพี่ริต้าหมื่นอ๋อหมื่นแล้วค่ะพี่ริต้าบ้าบอพี่ริต้าไม่ได้ขับเร็วเลยอันนี้คือแบบธรรมดามากนี่นะบีบแต่ไปอีกหนึ่งเปิดเพลงด้วยว่ะแวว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 พี่ริต้าจอดเอาลงกันไปหมดเลยบอกแล้วอ่อนแอก็แพ้ไปนะฮะถ้าเกิดน้องไม่นั่งน้องร่วงแน่ๆฮ่าฮ่าอยากให้มีสึนามิจริงโอ้พี่ริต้าอยากให้บุ๊กทำภัยพิบัติสึนามิอ่ะหรือมันมีแล้วแต่พี่ริต้าไม่รู้ตอนนี้นะคะน้องร่วงกระจายกระจายกันไปหมดเลยนะคะคนที่สามารถยังยืนอยู่ได้เนี่ยคือคนที่เขานั่งนะคะเขานั่งดีๆก็จะยืนอยู่ได้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยววนกลับไปกลับมาไปรับแล้วกันนะฮะแต่พี่ริต้าขอเวลาแป๊บนึงนะคะขอเล่นตรงนี้ก่อนสนุกมากเลยนะคะเย่ <laughs> นี่น้องตกเรือโอ๊ยมันไม่ได้อะไปต่อไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องวนกลับไปหาน้องๆแล้วโอ้ยดิฟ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 นะคะดิฟมันขับแปลกๆแฮะมันดิฟแปลกๆแฮะทุกคนเดี๋ยวพี่ริต้าจะขับไปหาน้องๆที่บ้านหลังนั้นน้องๆน่าจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอุ้ยมีคนขับเรือตามมาด้วยทุกคนไปไหนกันพี่ริต้าพี่หนูตกเรือไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าตามไปพี่ริต้าหนูบ้าน37แล้วโอเคค่ะเดี๋ยวตามไปน่าจะบ้านหลังนั้นแหละโอเครอแป๊บนึงนะเด็กๆตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อพี่ริต้าด้วยนะทำไมเด็กๆนี่เรียกชื่อพี่ริต้ากันไม่เคยถูกนะพี่ริต้าชื่อยากขนาดนั้นเลยเหรอเด็กๆพี่ริต้ามาจอดแล้วเย้มีความสุขไหมเย้ เด็กๆอยู่ไหนกันโอ้หยุดไม่ได้ด้วยงงมากนี่ไปหาน้องตรงนั้นค่ะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับสิ่งที่อัปเดตใหม่หลักๆเลยก็คือ prop นั่นแหละแล้วก็ prop เนี่ยจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเป็นส่วนใหญ่นะคะก็คือส่วนเยอะเลยค่ะก็คือเกี่ยวกับบ้านการสร้างบ้านต่างๆนานาเราก็สามารถมาทำคอนเทนต์แบบสร้างบ้านในฝันอะไรอย่างนี้ได้นะคะแล้วก็เรือยอชต์นะคะอัปเดตใหม่นะคะในสำหรับคนที่ซื้อ boat pass นั่นเองนะคะซื้อ game pass อะก็คือซื้อ boat ของเรือค่ะใช่ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทนะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยค่ะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีวัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะมี6สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเคชั่นได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย